คุณผู้ชมคะชุมชนบ้านผาชันอำเภอโพไซจังหวัดอุบลราชธานีนับว่าเป็นชุมชนตัวอย่างนะคะที่มีการแก้ไขปัญหาภัยแล้งได้สำเร็จค่ะเพราะว่าไม่ได้แก้ปัญหาเฉพาะการหาแหล่งน้ำให้เพียงพอกับคนในชุมชนเท่านั้นนะคะแต่เขายังมีการจัดสรรการใช้น้ำได้อย่างมีประสิทธิภาพและคุ้มค่ามากที่สุดอีกด้วยค่ะ รวมถึงมีการประดิษฐ์คิดค้นเครื่องมือสูบน้ำที่เป็นภูมิปัญญาของชาวบ้านที่เรียกกันว่า แอร์แวร์ เพื่อแก้ปัญหาภัยแล้งที่ว่านี้อยากทราบแล้วนะคะว่า แอร์แวร์ ที่ว่านี้จะมีความสามารถพิเศษอย่างไรบ้างติดตามชมกันค่ะ
ชุมชนผาชันนี้ก็เป็นชุมชนที่อยู่ใกล้แม่น้ำโขงแต่ปัญหาก็คือน้ำขาด เพราะว่า <coughs> ในช่วงที่ น้ำมันลดลงไปในช่วงของฤดูฝนหมด ก็ น้ำลงโขงอย่างรวดเร็วเพราะว่ามันลาดชัน ทีนี้ปัญหาของของผาชันก็เป็นปัญหาในเรื่องของการนำน้ำมาใช้นี่ไม่ค่อยไม่ค่อยพอเพียงสำหรับชาวบ้าน เคยมีหน่วยงานมาช่วย แต่ก็มีปัญหาว่า เครื่องที่จะสูบขึ้นนั้น ไดน้ำขึ้นมาใช้นั้นมันมันไม่ไม่ไม่ทนทานกับกับแรง ทีนี้พอเรามาทำงานวิจัยในส่วนนี้ก็เลยมีชาวบ้านคนหนึ่งคิด อุปกรณ์ชนิดหนึ่งขึ้นมาเอา พี วี ซี ท่อ พี วี ซี มาตั้งขึ้นเป็นสองท่อ ต่อขึ้นมาจาก เครื่องสูบน้ำแล้วก็ สำหรับช่วยให้เครื่องนั้นทนทานขึ้น ตอนนี้เราก็ใช้อยู่เขาเรียกว่าว่าเอเว ครับหลังจากที่ผมได้เล่ารายละเอียดทั้งหมดมาเกี่ยวกับการจัดการบริหารจัดการน้ำของชุมชนผาชันนี้ ต่อไปก็จะขอเชิญชวนท่านได้ไปดู รายละเอียด ในพื้นที่ครับ
ครับผมในเรื่องการบริหารจัดการน้ำของชุมชนบ้านผาชันนะครับ เมื่อเมื่อก่อน เมื่อก่อนเนี้ยจะมีปัญหาในเรื่องน้ำแล้ง นะครับขาดแคลนน้ำ ก็พอดี มามามีโอกาสของเอ่อจากสกวนะครับ ได้ทำวิจัยของสกว แล้วก็จากตรงนั้นมาก็มา มาแก้ปัญหาในเรื่องน้ำได้ระดับหนึ่งก็มาจัดตั้งกลุ่มขึ้นมาบริหารจัดการกันเองนะครับ ทีนี้ ขั้นตอนต่อมาที่เราคิดอยากจะทำนะครับก็คือสร้างฝายเพื่อเก็บกักน้ำเนี่ยเพิ่มจากตัวที่เรามีอยู่ ก็เลยต้องมีการสำรวจพื้นที่ที่จะสร้างนะครับพอดีชุมชน โชคดีนะครับที่ได้มีหน่วยงานของสสนกสถาบัน สารสนเทศทรัพยากรน้ำ และการเกษตรองค์การมหาชน นะครับสังกัดกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะครับ ได้ได้ เอาอุปกรณ์เครื่องมืออย่างเช่น จี พี เอส พวกนี้นะครับเกี่ยว เกี่ยวกับพวกคอมพิวเตอร์อะไรพวกนี้เข้ามาสอนแล้วก็มาช่วยในการเก็บข้อมูลนะครับ หลังจากที่เรามีเครื่องมือพวกนี้นะครับเข้ามาช่วยในการทำงานของ กลุ่มของชุมชนนะครับ เราก็จะได้รู้ปริมาณน้ำ ที่เรามีอยู่นะครับจากที่เราไปวัดกันมาเมื่อสักครู่นะครับแล้วก็ จะได้ไป จะได้รู้ปริมาณพื้นที่การเกษตรนะครับ ของชุมชนว่ามีเท่าไหร่นะครับแล้วก็จะเอานำน้ำพวกนี้เนี่ยไปใช้กับพื้นที่การเกษตรได้อย่างสมดุลนะครับโดยโดยไม่สิ้นเปลืองนะครับ เพราะเรารู้รู้ว่าน้ำเรามีแค่นี้พื้นที่การเกษตรเราเท่านี้เราจะใช้ยังไงให้มันคุ้มค่านะครับไม่ใช่ว่าแปลว่าไม่ใช่ว่าจะใช้ไปต่างคนต่างใช้อันนี้มัน มันสิ้นเปลืองเปล่าประโยชน์นะครับ
ในส่วนนี้นะครับชุมชนก็ขอขอบคุณหน่วยงาน ที่ไม่มาให้การสนับสนุนนะครับ ในส่วนหนึ่งก็ หน่วยงานของสถาบันสารสนเทศ ทรัพยากรน้ำและการเกษตร องค์การมหาชนนะครับและก็สังกัด กระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะครับที่ ได้มาให้ความช่วยเหลือชุมชนในด้าน ความรู้ของชุมชน ก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งในส่วนนี้นะครับขอบคุณมากครับ